สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม เพื่อนๆที่มีปัญหาเหงือกอักเสบ หรือมีกลิ่นปากตลอดทั้งวัน ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม ผสมสมุนไพรธรรมชาติ ช่องปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มของเขาดีจริงๆ บีบเพียงนิดเดียวปากสะอาดตลอดทั้งวัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานพูดขึ้นมาว่า ผู้อาวุโสโปรดระวังตีศูนย์เทพสมุทรที่หนัก 54,000 กิโลกรัม ทันทีที่พูดจบ สภาพแวดล้อมทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีคำทอง สายตาของผู้อาวุโสทั้งห้าสูญเสียการมองเห็นถังซานทันที ผู้อาวุโสสองรีบตะโกนบอกคนอื่นๆว่า ระวัง นี่คือพลังของเขตแดน ผู้อาวุโสทั้งห้าไม่ได้ตื่นตระหนก จากนั้นก่อตัวเป็นรูปห้าเหลี่ยม มีกลิ่นอายปลดปล่อยออกมาจากที่ด้านหลังของแต่ละคน แล้วรวมตัวเข้าด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดมีความแข็งแกร่ง อยู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ มีวิญญาณยุทธคือค้อนเฮ่าเทียนเหมือนกัน อีกทั้งพวกเขาได้รับการฝึกฝนร่วมกันมาเป็นเวลานานหลายปี และยังได้สร้างเทคนิคการโจมตีร่วมกัน แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเขาก็ไม่ยอมถอยอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสสองตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่า ค้อนสยบปัตตภี จากนั้นแต่ละคนยกค้อนเฮ่าเทียนขึ้นสูงพร้อมกัน มีแสงสีดำห้าสายมารวมตัวกัน แล้วกลายเป็นลำแสงสีดำพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะทะลุเขตแดนย่านคามของถังซานที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศ แสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นภายในเขตแดนย่านคาม แต่ไม่สามารถโจมตีรูปห้าเหลี่ยมของผู้อาวุโสทั้งห้าได้ เมื่อแสงสีทองเคลื่อนที่มาถึง ก็ถูกทำลายด้วยแสงสีดำ แต่ประสิทธิภาพของเขตแดนย่านคามไม่ได้ลดลง ในตอนนี้หัวใจของผู้อาวุโสทั้งห้าเต้นเร็วขึ้น โลกที่เดิมทีเป็นสีคราม ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที และพวกเขายังสัมผัสได้ว่าถังซานอยู่ห่างจากพวกเขาเพียง 30 เมตร บรรยากาศรอบๆเริ่มเหนียวหนืด ต่อมาพื้นที่รอบตัวของผู้อาวุโสทั้งห้าก็แข็งตัว อากาศดูเหมือนจะกลายเป็นคริสตัลสีแดงจางๆ ใต้เท้าของถังซานในตอนนี้มีคลื่นสีแดงกระเพื่อมออกมาทีละน้อย นี่คือทักษะวิญญาณที่ 8 ของถังซานมีชื่อว่า กระจกวานเพชฌฆาตนิลคามทำลายล้าง ขณะที่ร่างกายของผู้อาวุโสทั้งห้ากำลังจะถูกแช่แข็ง พวกเขาก็คำรามออกมาพร้อมกัน จากนั้นแสงสีดำที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับมาผ่านสิ่งกีดขวางแล้วมาห่อหุ้มพวกเขาทั้งหมดไว้อย่างสมบูรณ์ต่อมามีเสียงระเบิดดังก้องแสงสีแดงที่ปกคลุมทั้งหมดเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆรอยแตกละเอียดดูเหมือนจะแพร่กระจายออกไป การโจมตีของถังซานยังไม่จบเพียงเท่านี้มีวงแหวนสีแดงหนึ่งวงถูกปลดปล่อยออกมาในขณะเดียวกันวงแหวนวิญญาณวงที่8ของถังซานก็สว่างขึ้น สายตาของผู้อาวุโสสองจ้องมองถังซานอย่างจดจ่อแล้วพูดขึ้นมาว่าระวังนี่คือทักษะวิญญาณที่สองของวงแหวนวิญญาณแสนปี ในขณะที่พูดวงแหวนวิญญาณวงที่8ของเขาก็สว่างขึ้นจากนั้นเหวี่ยงค้อนเฮ่าเทียนที่อยู่ในมือโจมตีเข้าหาถังซานอย่างหนักหน่วงทันใดนั้นอากาศที่แตกสลายก็เปลี่ยนเป็นสีดำเข้มในเวลาต่อมาค้อนเฮ่าเทียนของผู้อาวุโสสองก็หายไป แสงสีดำในอากาศทั้งหมดความแน่นกลายเป็นพลังที่สมบูรณ์ค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกันแล้วกลายเป็นค้อนเฮ่าเทียนขนาดมหึมาเท่าภูเขา พุ่งตรงเข้าหาถังซานทักษะความสามารถนี้เรียกว่าค้อนทลายสวรรค์ ในบรรดาผู้อาวุโสทั้ง5ผู้อาวุโสสองคือคนที่มีพลังการโจมตีที่รุนแรงที่สุด ทักษะความสามารถของค้อนทลายสวรรค์โดยความเป็นจริงแล้วคู่ต่อสู้ไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีนี้ได้แม้จะใช้ทักษะเคลื่อนที่ชั่วพริบตาก็ตาม แต่ก่อนที่ค้อนทลายสวรรค์จะก่อตัวขึ้นในอากาศอย่างสมบูรณ์ผู้อาวุโสสองก็มองเห็นแสงสีครามสองสายพุ่งออกมาจากดวงตาของถังซาน แม้ว่าค้อนยักษ์บนท้องฟ้าจะมีขนาดใหญ่แต่ตอนนี้ผู้อาวุโสสองรู้สึกได้อย่างชัดเจนราวกับว่าสมองของเขาถูกทุบด้วยค้อนที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่าสังเวชต่อมาร่างกายของเขาก็ล้มลงอย่างไม่สามารถควบคุมได้ มีเลือดไหลออกมาจากดวงตาจมูกปากและหู มันไม่เพียงทำลายรูปแบบการก่อตัวห้าเหลี่ยมของผู้อาวุโสทั้งห้า แต่ยังส่งผลต่อการก่อตัวของค้อนทลายสวรรค์ที่กำลังใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ก็ถูกขัดจังหวะเสียก่อน ในตอนนี้คลื่นสีแดงกระเพื่อมออกมาจากใต้เท้าของถังซานอย่างต่อเนื่อง และได้มาถึงยังผู้อาวุโสทั้งห้าแล้วหลังจากผู้อาวุโสสองล้มลงผู้อาวุโสสามที่มีตำแหน่งรองลงมาก็เข้ามารับตำแหน่งควบคุมทันทีแล้วตะโกนขึ้นมาว่าโลกกันร่างเฮ่าเทียนทันทีที่พูดจบมีค้อนเฮ่าเทียนสีดำบินลอยออกมาพร้อมกัน แสงสีดำที่รุนแรงก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นสีทองจากนั้นแสงสีทองเหล่านี้ปกคลุมผู้อาวุโสทั้งห้าในทันทีแต่ละคนรู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับค้อนเฮ่าเทียนแล้ว ต่อมามีแสงสีแดงสาดส่องออกมาจากถังซาน นี่คือผลของการดูดกลืนจากกระดูกวิญญาณขาซ้ายของเขา ที่มีชื่อว่าวานเพชฌฆาตปีศาจชั่วร้าย แล้วเคลื่อนที่มาห่อหุ้มผู้อาวุโสทั้ง5ไว้อย่างสมบูรณ์ ร่างกายของพวกเขาถูกทำให้มึนงงอย่างมากเป็นเวลา3วินาที แม้ว่าพวกเขาจะมึนงง แต่ก็ให้ความรู้สึกราวกับว่า พวกเขาเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่เปิดเผยช่องโหว่ใดๆเนื่องจากถังซานปลดปล่อยเขตแดนย่านคามออกมา ผู้อาวุโสทั้ง5จึงเลือกกลยุทธ์ที่จะป้องกัน จากนั้นจะโต้ตอบกลับ ด้วยพลังที่แข็งแกร่งของคอนเฮาเทียน วิญญาณยุทธอันดับหนึ่งในแผ่นดิน หากการมึนงง3วินาทีนี้หมดลง คงยากจะจินตนาการได้ว่า การโต้ตอบครั้งต่อไปของผู้อาวุโสทั้ง5ย่อมจะรุนแรง ราวกับคลื่นและพายุที่โหมซัดกระหน่ำถังซานอย่างแน่นอนในแง่ความแข็งแกร่งที่แท้จริง แม้ว่าถังซานจะมีความสามารถมากมาย แต่ด้วยความแข็งแกร่งเพียงคนเดียว ก็ไม่สามารถเทียบได้กับราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้ง5คน และยิ่งเทียบไม่ได้กับทั้ง5คนนี้ที่มีฐานะเป็นผู้อาวุโสของสำนักเฮ่าเทียน วิญญาณยุทธอันดับหนึ่งในใต้หล้าอย่างคอนเฮ่าเทียน ได้รับการสืบทอดต่อๆกันมา ถังซานขยับตัวแต่ไม่ได้ทำการโจมตีผู้อาวุโสทั้ง5เพราะเขารู้ดีว่าต่อให้เขาจะโจมตีด้วยทักษะวิญญาณใดๆ ด้วยการป้องกันที่เป็นหนึ่งเดียวของคนทั้ง5และเวลาเพียง3วินาทีนั้นน้อยเกินไป ไม่เพียงพอที่จะทำอะไรได้ จากนั้นตวัดตีศูนย์เทพสมุทรว่านออกไปอย่างเงียบๆ แล้วปรากฏวงกลมแสงสีทองลอยออกมาจากใบมีดหลักของตีศูนย์ วงกลมมีขนาดใหญ่และเล็ก ดูเหมือนจะไม่เป็นระเบียบ จากนั้นพุ่งออกไปทะลุอากาศที่โอบล้อมผู้อาวุโสทั้ง5ในขณะเดียวกันที่ด้านหลังของถังซาน ปรากฏร่างสีทองขนาดยักษ์ มีแสงเปล่งออกมาเจิดจ้า ราวกับว่าถูกปกคลุมไปด้วยทองคำ วงแหวนแสงสีทองเหล่านั้น เคลื่อนที่ตัดผ่านอากาศทีละวง จากนั้นตกลงมาอย่างเงียบๆ ห่อหุ้มร่างของผู้อาวุโสทั้ง5ศิษย์ทั้งหมดของสำนักเฮ่าเทียนต่างตกตะลึง เพราะนี่คือการป้องกันร่วมกันของผู้อาวุโสทั้ง5อย่างโลกกันเอาร่างเฮ่าเทียน กลับไม่สามารถป้องกันหรือหยุดยั้งวงแหวนแสงสีทองได้ ทำได้เพียงปล่อยให้วงแหวนแสงสีทองตกลงมาทีละวง แท้จริงแล้วนี่คือทักษะที่1ของตีสูงทองคำเงา13 มีชื่อว่าพายุปั่นป่วน เมื่อวงแหวนแสงสีทองได้ห่อหุ้มผู้อาวุโสทั้ง5อย่างสมบูรณ์ ผลของการดูดกลืนของวานเพชฌฆาตปีศาจชั่วร้ายก่อนหน้านี้ก็หายไปทันที แม้ว่าผู้อาวุโสทั้ง5จะกลับมารู้สึกตัวได้อีกครั้งหลังจากผ่านไป3วินาที แต่ในเวลาต่อมาพวกเขาก็รู้สึกได้ว่าไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง แม้ว่าจะยังคงสามารถรักษาพลังของโลกการเอาร่างเฮ่าเทียนไว้ได้ แต่คราวนี้พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง ในฐานะวิญญาจารย์สายควบคุม ถังซานไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้ สาเหตุที่เขาไม่ใช้ทักษะพายุปั่นป่วนตั้งแต่แรก นั่นเป็นเพราะเทพสมุทรเคยบอกกับเขาไว้ว่า โอกาสสำเร็จของทักษะพายุปั่นป่วนนั้นจะลดลงเมื่อคู่ต่อสู้แข็งแกร่ง ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับราชธินานามพรหมยุทธ์ทั้ง5คน และยังมีคอนเฮ่าเทียนเป็นวิญญาณยุทธภายใต้สถานการณ์ปกติ โอกาสจะทำสำเร็จประมาณ 50% แต่หลังจากใช้ความสามารถของกระดูกวิญญาณขาซ้าย ทำให้พวกเขามึนงงก่อน 3 วินาที โอกาสในการล็อกตำแหน่งของเป้าหมายก็เพิ่มขึ้นถึง 70% เวลา 8 วินาทีจากทักษะพายุปั่นป่วน ก็ทำให้ถังซานมีเวลา 8 วินาทีในการจัดการกับผู้อาวุโสทั้ง 5เวลา 3 วินาทีกับ 8 วินาทีนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภายใน 3 วินาที วิญญาจารย์จำเป็นต้องโจมตีด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เวลา 8 วินาที วิญญาจารย์สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ในการต่อสู้กับคนที่อยู่ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ ทักษะพายุปั่นป่วนเพียง 8 วินาที ก็ตัดสินผลแพ้ชนะได้แล้ว ยกเว้นจะมีทักษะร่างอมตะอย่างปีปิตง การแสดงออกของถังซานดูจริงจังอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกของเขาที่ใช้ทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ที่เทพสมุทรสอนให้กับเขา ในขณะเดียวกันนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเอาชนะผู้อาวุโสทั้ง 5 ได้ จากนั้นเอาร่างสีทองกระโจนขึ้นไป กลายเป็นแสงสีทองนับไม่ถ้วนอยู่บนท้องฟ้า แล้วปรากฏมีดสีทองแพรวๆ นี่คือทักษะที่2ของตีสูงทองคำเงา13 มีชื่อว่าพื้นที่ว่างพันปี บนยอดเขาทุกอย่างกลายเป็นแสงสีทอง แม้แต่หมอกบนภูเขาก็ดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีของถังซาน แล้วเปลี่ยนเป็นเมฆสีทองขนาดใหญ่ ในตอนนี้ตีสูงเทพสมุทรในมือของถังซานก็หายไป มีดสีทองขนาดใหญ่เคลื่อนที่เข้าหาผู้อาวุโสทั้ง 5มีดสีทองทั้งหมดแทบจะระเบิดทันที ในขณะที่ปะทะเข้ากับโล่กันเอาร่างเฮ่าเทียนของผู้อาวุโสทั้ง 5 อย่างรุนแรง แรงปะทะทำให้ท้องฟ้าและพื้นดินสั่นสะเทือน ศิษย์ของสำนักเฮ่าเทียนทั้งหมดรีบถอยหลังกลับอย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของถังเซี่ยว แต่พลังของตีสูงเทพสมุทรไม่ได้กระจัดกระจายออกไป ยังคงมุ่งเน้นไปที่ผู้อาวุโสทั้ง 5 การป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างโล่กันร่างเฮ่าเทียน ที่เกิดจากค้อนเฮ่าเทียนของพวกเขา ดูเหมือนจะถูกโจมตีด้วยพายุขนาดใหญ่ รอยแตกแรกเริ่มปรากฏขึ้น ต่อมาเกิดรอยแตกจำนวนมากแพร่กระจายออกไป จากนั้นรอยแตกแต่ละรอยแยกออกจากกันอย่างรวดเร็ว ภายใต้การระเบิดที่รุนแรงของเมฆสีทอง ราวกับเปลือกไข่ที่แตก มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังสิ้นเสียงระเบิดครั้งสุดท้ายก็พบว่าผู้อาวุโสทั้ง5ถูกแรงระเบิดกระแทกกระเด็นออกไปพร้อมกัน และในที่สุดการป้องกันอย่างโล่กันร่างเฮ่าเทียนของพวกเขาก็ถูกทำลาย พลังของทักษะพื้นที่ว่างพันปีของตีศูนย์เทพสมุทรไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถป้องกันได้ แต่การที่พวกเขาสามารถปิดกั้นได้นานขนาดนี้ ก็ทำให้เห็นว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งเพียงใด ต่อมาตีศูนย์เทพสมุทรปรากฏขึ้นอีกครั้งในมือของถังซาน แต่เขายังไม่ได้ใช้ทักษะที่3ของตีศูนย์ทองคำเงา13 หนึ่งไปไม่หวนกลับ จากนั้นย้ายตีศูนย์เทพสมุทรมาจับด้วยมือซ้าย แล้วมือขวาของเขาสะสมพลัง เพื่อเตรียมคว้าจับผู้อาวุโสทั้ง5หลังจากสะสมพลังเป็นเวลา4วินาที ก็ปรากฏกรงเล็บสีครามขนาดมหึมาขึ้นกลางอากาศ คว้าจับร่างของผู้อาวุโสทั้ง5ที่กำลังกระจัดกระจายออกไปให้กลับมารวมกัน ในตอนนี้ผู้อาวุโสทั้ง5ยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกสตัน8วินาที จากผลของทักษะพายุปั่นป่วน หลังจากที่กรงเล็บสีครามยักษ์คว้าจับร่างของผู้อาวุโสทั้ง5พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมาจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของพวกเขา ความคิดทั้งหมดของพวกเขาดูเหมือนจะช้าลง และทุกสิ่งที่พวกเขาเห็นดูเหมือนจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า เป็นภาพสโลโมชั่น ความแตกต่างระหว่างทักษะของวงแหวนวิญญาณกับทักษะของกระดูกวิญญาณคือ ทักษะของวงแหวนวิญญาณเป็นทักษะใหม่ที่ได้มาจากความสามารถของสัญญาณหลังจากถูกฆ่า แล้วถูกดูดซับวงแหวนวิญญาณเข้ากับร่างกายของวิญญาจารย์ ในขณะที่ทักษะของกระดูกวิญญาณเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของสัตว์วิญญาณ และสิ่งที่ถังซานกำลังใช้ในตอนนี้คือ หนึ่งในทักษะของกระดูกวิญญาณแขนขวาที่ได้มาจากวัวอสรพิษมรกตมีชื่อว่ากรงเล็บเทวดาเชื่องช้ามรกต ความสามารถของทักษะนี้คือ คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันทางกายภาพได้ การกำหนดเป้าหมาย การไล่ตาม เมื่อถูกโจมตีประสาทสัมผัสทั้ง6และการเคลื่อนไหวทางกายภาพจะลดลงถึง10เท่า ทักษะนี้ไร้เสียงและไร้ร่องรอย อีกทั้งไม่มีความผันผวนของพลังวิญญาณในขณะที่ใช้ ผลของทักษะนี้มุ่งเน้นไปที่การควบคุมและการยับยั้ง เมื่อถูกจับได้ไม่ว่าวิญญาจารย์ผู้นั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน หากไม่มีวิธีทำลายได้ในทันที ก็ไม่ต่างอะไรจากความตาย ในการต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้ถังซานได้เข้าใจเกี่ยวกับทักษะเหล่านี้ได้มากขึ้น ก่อนที่จะนำไปใช้ในการต่อสู้จริง วัวอสรพิษมรกตและพญาวานรยักษ์คู่ควรกับตำแหน่งของการเป็นราชาแห่งป่าที่แข็งแกร่งที่สุด ทักษะของกระดูกวิญญาณที่พวกเขามอบให้กับถังซาน แต่ละชิ้นมีทั้งการควบคุมและการโจมตีที่น่ากลัว แม้ว่าทักษะของกระดูกวิญญาณอาจมีความสามารถไม่เท่ากับทักษะของวงแหวนวิญญาณ แต่ก็มีข้อได้เปรียบอย่างยิ่งนั่นคือการใช้พลังวิญญาณ ซึ่งกระดูกวิญญาณแสนปีจะใช้พลังวิญญาณเพียง1ใน5ของทักษะวงแหวนวิญญาณที่อยู่ระดับเดียวกัน การจะทำลายทักษะกรงเล็บเทวดาเชื่องช้ามรกตก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงใช้พลังการโจมตีของทักษะวิญญาณที่8หรือ9ก็สามารถทำลายได้ แต่ผู้อาวุโสทั้ง5ในตอนนี้ยังคงถูกสตัน พวกเขาจะทำลายได้อย่างไร ต่อมาแสงสีครามค่อยๆจางหายไป ประสาทสัมผัสทั้ง6และการเคลื่อนไหวของผู้อาวุโสทั้ง5ต่างจมลงสู่สภาวะที่เชื่องช้าลดลงถึง10เท่า สำหรับเงื่อนไขในการโจมตีที่รุนแรงของกรงเล็บเทวดามรกตเชื่องช้า ต้องใช้เวลา4วินาทีในการสะสมพลัง เมื่อคู่ต่อสู้ถูกโจมตีด้วยการสะสมพลัง4วินาที จะดำเนินต่อไปอีกเป็นเวลา10วินาทีที่น่ากลัว กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ภายในเวลา10วินาที ผู้อาวุโสทั้ง5จะต้องทนทุกข์ทรมานกับการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าที่ลดลงถึง10เท่าโดยพื้นฐานแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะป้องกันการโจมตีใดๆได้ในช่วงเวลานี้ ผลของเวลาที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้ใช้และผู้ที่ถูกโจมตี แม้ว่าผู้อาวุโสทั้ง5จะทรงพลัง แต่พลังจิตของพวกเขายังห่างชั้นอย่างมากกับถังซาน เช่นนั้นแล้วพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าเป็นเวลา10วินาที โฆษณานะครับ มีปัญหาสุขภาพฟันและเหงือกต้องใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า หากกรงเล็บเทวดาเชื่องช้ามรกตใช้งานร่วมกับทักษะพายุปั่นป่วนของตีสูงทองคำเงา13 ความสามารถในการควบคุมและการยับยั้งจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงระดับที่น่ากลัว ผู้อาวุโสทั้ง5ของสำนักเฮ่าเทียนเป็นกลุ่มแรกที่ได้ลิ้มลองรสชาติของความสามารถในการควบคุมที่น่ากลัวของถังซาน เดิมทีความสามารถนี้ถังซานเตรียมไว้สำหรับปีปีตง แม้ว่านางจะมีทักษะวิญญาณร่างอมตะ แต่เขาก็มั่นใจว่าจะสามารถทำให้นางได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน ต่อมามีแสงสีทอง5สายพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินพร้อมๆกัน แล้วกลายเป็นกรงขังที่แข็งแกร่ง5กรง ผู้อาวุโสแต่ละคนอยู่คนละกรงขัง นี่คือทักษะวิญญาณที่4ของถังซาน กรงขังย่างคาม แต่ตอนนี้สีของกรงขังเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ ทางด้านถังซานพุ่งเข้าหาผู้อาวุโสทั้ง5ทันที ราวกับกระสุนปืนใหญ่ พร้อมปล่อยตีสูงเทพสมุทรพุ่งโจมตีออกไป กลายเป็นแสงสีทองลวงตา จากนั้นแทงเข้าไปในกรงขังแต่ละกรง ใบมีดที่แหลมคมของตีศูนย์เฉือนเข้ากับบริเวณหน้าอกของแต่ละคนเบาๆหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการที่เรียบง่ายนี้ แสงสีทองที่ก่อตัวเป็นกรงขังก็หายไปในทันที ต่อมาถังซานใช้ตีศูนย์เทพสมุทรฟาดลงที่พื้นอย่างแรง ท่ามกลางเสียงที่ดังสนั่น ปรากฏแสงสีทอง5สาย พุ่งออกมาจากปลายใบมีดพร้อมกัน แล้วระเบิดอยู่ใต้เท้าของผู้อาวุโสทั้ง5ร่างของผู้อาวุโสทั้ง5กระเด็นลอยออกไปไกลหลายสิบเมตรและในที่สุดผลของเวลา10วินาทีก็สิ้นสุดลง ผู้อาวุโสทั้ง5ล้มลุกคลุกคลาน จากนั้นค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นจากพื้นทีละคน ก่อนจะทรงตัวได้ ผู้อาวุโสสองที่โดนแสงเทพสมุทรของถังซานโจมตี ใบหน้าของเขาขาวซีดอย่างมาก และยังไม่หายจากอาการตกใจ แน่นอนว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือ หัวใจของพวกเขาถูกโจมตีอย่างหนัก ความแข็งแกร่งของถังซานเพียงอย่างเดียวไม่อาจเทียบได้กับผู้อาวุโสทั้ง5ของสำนักเฮ่าเทียนได้ หากพวกเขาได้มีโอกาสที่จะโจมตีแบบผสมผสาน ถังซานย่อมไม่สามารถหยุดยั้งได้ แม้จะใช้ตีศูนย์เทพสมุทรก็ตาม ดังนั้นถังซานจึงไม่ให้โอกาสพวกเขาได้แสดงทักษะวิญญาณยุทธออกมา ตั้งแต่ต้นจนจบการต่อสู้ทั้งหมดก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ การจ้องมองของถังซานสงบลง แต่ภายใต้การจ้องมองที่สงบนี้ ก็ทำให้หัวใจของผู้อาวุโสทั้งห้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ในสายตาของพวกเขา การจ้องมองของถังซานดูเหมือนจะบอกกับพวกเขาว่า ถ้าข้าไม่ออมมือ พวกท่านคงตายไปนานแล้ว และนั่นก็เป็นเรื่องจริง ความคมของใบมีดหลักของตีสูงเทพสมุทรจะถูกป้องกันด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพได้อย่างไร ถ้าถังซานต้องการให้พวกเขาตาย เพียงช่วงเวลาสั้นๆของการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาตายเป็นสิบสิบครั้ง ใบหน้าของผู้อาวุโสสองเผยให้เห็นความอับอายขายหน้าอย่างมาก ในขณะที่คนอื่นๆร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนก แต่เขากลับเหวี่ยงค้อนเท่าเทียนที่อยู่ในมือ ทุบศีรษะของตัวเองอย่างรุนแรง ในฐานะหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักเฮ่าเทียน เขาไม่มีความกล้าที่จะมีชีวิตอีกต่อไป เขาต้องพ่ายแพ้ให้กับศิษย์รุ่นที่3ต่อหน้าศิษย์ทั้งสำนัก เขาจะมีหน้ากล้าอยู่ต่อได้อย่างไร แต่ก่อนที่ค้อนจะเคลื่อนที่มาถึงศีรษะ ก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาว่า หยุดเดี๋ยวนี้ พร้อมกับมีแสงสีครามทองสว่างขึ้นมาทันที ผู้อาวุโสสองรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองถูกรัดแน่น เขาถูกมัดไว้อย่างสมบูรณ์ ด้วยลำต้นของจักรพรรดินิลคาม นี่คือทักษะวิญญาณที่สองของถังซาน ที่มีชื่อว่าเถาวัลย์ปรสิต ผู้อาวุโสสองคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวว่า ไอ้เด็กบ้า อย่าบอกนะว่า แม้ข้าอยากจะตายก็ยังทำไม่ได้อย่างนั้นหรือ ทันทีที่พูดจบ ค้อนเฮ่าเทียนเปล่งประกายออกมาด้วยแสงสีดำ ทั่วทั้งตัวของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองเข้ม เพื่อต้องการให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ต่อมาจักรพรรดินิลคามปรสิต50,000 ปีคลายตัวออก แต่เนื่องจากใช้พลังเกินขีดจำกัดของตัวเอง จึงกระอักเลือดออกมา ถังซานพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า ในฐานะผู้อาวุโสของสำนัก ท่านจะตายอยู่ที่นี่โดยไม่รับผิดชอบอะไรเลยอย่างนั้นหรือ ข้าบอกว่าท่านตายไม่ได้ก็คือตายไม่ได้ ท่านดูของสิ่งนี้ มีแสงสีทองสว่างเจิดจ้า และผู้อาวุโสสองยกมือขึ้นเพื่อรับของสิ่งนี้ที่ถังซานกำลังยื่นมาให้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ ผู้อาวุโสสองตกใจเป็นอย่างมาก ความปรารถนาที่อยากจะฆ่าตัวตายก่อนหน้านี้ไม่เพียงหายไป แต่ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ก่อนจะเอ่ยว่า นี่มันค้อนประกาศสิทธิ์ห้าวเทียนของท่านลุง น้ำเสียงของผู้อาวุโสสองผันผวนเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสอีกสี่คนสลายความอัปยศที่พ่ายแพ้ให้กับถังซานอย่างรวดเร็ว จากนั้นรีบก้าวเดินไปข้างหน้า ถังซานพูดขึ้นมาว่า ผู้อาวุโสทั้งห้า พวกท่านล้วนเป็นคนรุ่นเดียวกับท่านปู่ของข้า ถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งของท่านปู่ทวด ข้าไหนเลยจะกล้าทำให้พวกท่านขุ่นเคือง ค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียน ท่านปู่ทวดเป็นคนมอบให้กับข้า และยังให้ข้านำคำพูดของท่านมาบอกกับทุกคนว่า สำนักเฮ่าเทียนคือสำนักที่ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าถังเฉินไม่ได้พูดสิ่งนี้ แต่เป็นคำพูดของถังซานเอง แต่ถ้าถังเฉินอยู่ที่นี่ เขาย่อมเห็นด้วยอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสทั้งห้าคนมองหน้ากัน จากนั้นผู้อาวุโสสองก้าวไปข้างหน้า ส่งคืนค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียนให้กับถังซาน สีหน้าของเขาเคร่งขรึมก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ถังซานเชิญมายืนอยู่ที่ด้านหน้า ถังซานเดินตรงไปที่ด้านหน้าสุด แล้วหันหลังกลับมามองผู้อาวุโสทั้งห้า โดยมีหน้าผาอยู่ที่เบื้องหลังของเขา ผู้อาวุโสทั้งห้าย่อเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้น แม้แต่เจ้าสำนักอย่างถังเซี่ยวก็ทำเหมือนกัน แสดงให้เห็นถึงอำนาจที่น่าเกรงขามของค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียน ศิษย์ของสำนักเฮ่าเทียนหลายร้อยคนคุกเข่าสองข้างลงกับพื้น ก้มศีรษะโค้งคำนับ ใบหน้าของถังซานที่เต็มไปด้วยความเย็นชาก่อนหน้านี้หายไป การแสดงออกของเขาอ่อนโยนขึ้น จากนั้นก้าวไปข้างหน้า พยุงผู้อาวุโสทั้งห้าและลุงของเขาให้ลุกขึ้น ถังเซียวอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามว่า เสี่ยวซาน ความแข็งแกร่งของเจ้า ท่านปู่เป็นคนมอบให้ใช่ไหม ถังซานพยักหน้าพร้อมบอกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะคำสอน คำแนะนำของท่านปู่ทวด ข้าจะแข็งแกร่งมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรภายในช่วงเวลาสั้นๆ สิ่งที่ข้าพูดออกไปก่อนหน้านี้ รวมถึงการท้าทายผู้อาวุโสทั้งห้า คือคำแนะนำของท่านปู่ทวด พวกท่านโปรดอย่าตำหนิข้าเลย การประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์ ความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน คือสิ่งที่เย่หัวสอนให้กับถังซาน ตอนอยู่ที่โรงเรียนเย่เชียน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ถังซานได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อนแล้ว ก่อนที่จะกลับมายังสำนักเฮ่าเทียน ความแข็งแกร่งที่น่ากลัวของเขา บวกกับความน่าเกรงขามของค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียน ของปู่ทวดของเขา ได้เปลี่ยนความเย่อหยิ่งให้เป็นความเคารพ นี่เป็นไปตามคำสอนของเย่หัว การนำค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียนออกมา หลังจากที่ผู้อาวุโสทั้งห้าได้พ่ายแพ้กับถังซาน ก็เท่ากับเป็นการหาเหตุผลที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ เพื่อให้พวกเขาไม่ต้องรู้สึกอับอาย ที่ได้พ่ายแพ้ให้กับศิษย์ที่ได้รับการชี้แนะ จากบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างถังเฉิน พวกเขาย่อมยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้ แน่นอนว่าเมื่อผู้อาวุโสทั้งห้าได้ยินสิ่งที่ถังซานพูดออกมา ต่างมองถังซานอย่างไม่ค่อยเข้าใจ แต่การแสดงออกของพวกเขาก็โล่งใจเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสสองจ้องมองดูค้อนประกาศสิทธิ์เฮ่าเทียนในมือของถังซานด้วยความเคารพ แล้วเอ่ยถามว่า ท่านลุงยังมีคำชี้แนะอะไรเพิ่มเติมอีกไหม การแสดงออกของถังซานดูเคร่งขรึมขึ้นมาทันที ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ท่านปู่ทวดรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับสำนัก ท่านบอกว่าการตัดสินใจของท่านปู่เป็นความผิดพลาดที่สุดนับตั้งแต่ที่ก่อตั้งสำนักมา แม้ว่าจะช่วยเอารากฐานของสำนักเฮ่าเทียนไว้ได้ชั่วคราว แต่ก็เป็นการทำให้สำนักสูญเสียสิ่งของล้ำค่าที่สุดไปเช่นกัน นั่นคือศรัทธาแห่งชัยชนะ แน่นอนว่าสำนักวิญญาณยุทธแข็งแกร่งและทรงพลัง ในตอนนั้นหากสำนักต้องเผชิญหน้ากับการลุกรานจากสำนักวิญญาณยุทธก็สามารถรวมกลุ่มกับอีกสองสำนักระดับบนได้ เช่นนั้นแล้วสำนักวิญญาณยุทธคงไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า สำนักไม่เพียงเลือกถอยหนีเท่านั้น แต่ยังเป็นการละทิ้งศิษย์ทั้งหมดที่ติดตามสำนักมาโดยตลอด และยังละทิ้งพันธมิตรของพวกเรา ก่อให้เกิดการเสียสมดุลของเจ็ดสำนักใหญ่ ในการต่อต้านสำนักวิญญาณยุทธ สิ่งนี้ยังนำไปสู่การแผ่ขยายอิทธิพลของสำนักวิญญาณยุทธอีกด้วย ผู้อาวุโสทั้ง5คนต่างมองหน้ากัน หลังจากได้ยินสิ่งที่ถังซานเอ่ยอธิบาย การแสดงออกของถังเซี่ยวไม่น่าดูอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดแล้ว ปู่ของถังซานเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ในตอนนั้น การที่ถังซานพูดแบบนี้ออกมา ก็เท่ากับว่าเป็นการล้มล้างทุกสิ่งที่ปู่ของเขาได้ทำก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไร อดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มกลับมาระบาดอีกครั้ง เพื่อนๆหมั่นใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเป็นประจำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ